สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino หัวฉีด fino หัวฉีดสไตล์เรา โชว์ให้โลกเห็น
เย้ โอเคนะฮะเอาละฮะตอนนี้กลับมาอยู่กันต่อกับฟินฟินแลนด์นะครับผมและช่วงนี้สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
รายการเราใหญ่มากเลยครับ ครับผม
fino หัวฉีด fino หัวฉีดสไตล์เราโชว์ให้โลกเห็นครับ
นี่
นี
เลยเท่ๆแบบนี้สีสันสดใสแบบนี้ครับเหมาะกับวัยรุ่นมากๆครับมีไว้สักคันนะครับกับรถจักรยานยนต์
่ ครับ
Yamaha Fino นะครับรับรองครับเที่ยวได้ทั่วไทย
ครับ ถูกต้องนะฮะไปที่ไหนนี่คนมองแน่นอนสวยขนาดนี้นี
ใช่แล้วนะครับนี่คือเห็นแค่พี่โด่งขี่เนี้ยสาวๆที่อยากนั่งเลยนะครับลองน้องๆหาซื้อคนละคันนี้สบาย
่ ครับ โห ติดอย่างเดียวนะแต่งงานแล้วครับผม
อ๋อเสียใจจริงๆครับผมครับครับความรักก็เหมือนการเรียนรู้ครับแต่การมีชู้ก็เหมือนการเรียนพิเศษครับผม
นะฮะครับ ทำไมฮะ ครับผมคุยกับน้องต่อดีกว่า
ครับ อ๋อได้ครับผมอ่ะ
kamikaze newcomer นะฮะยังอยู่กับเรา
ยังอยู่กับ 9หนุ่มด้วยช่วงที่แล้วที่พี่โด่งบอกไปครับทุกท่านครับเราจะมาดูทีเด็ดและความสามารถของน้องแต่ละคนนะครับว่าเรื่องการร้องการเต้นการเล่นดนตรีเป็นยังไงบ้างและตอนนี้แฟ้มประวัติอยู่ในมือเราด้วย
ครับ ครับ ฮะ ครับ นี่นะฮะมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องๆเขา
ขอบอกเลยว่าประวัติของทุกคนอยู่ในนี้และเราจะมาลุ้นกันครับน้องๆทางบ้านครับคุณผู้ชมครับเราจะมาลุ้นจากแผ่นป้ายนี่ด้านหลังนี้
ทำไมฮะ ครับ ด้านหลังเราฮะ
เราเปิดแผ่นป้ายไหนออกมาครับคนนั้นจะต้องออกมาโชว์ความสามารถ
ถูกต้องมาให้เราเจาะลึกประวัติว่าเป็นมายังไง
ถูกต้อง เราเอาหมายเลขไหนก่อนดีครับหมายเลขไหนก่อนดีครับน้องเอียงครับ
หมายเลขอะไรดีฮะ
หมายเลข4ครับผม
หมายเลข 4ทีมงานบอกมา
คุณผู้ชมบอกมาสิครับครับ
ครับคุณผู้ชมบอกมาครับผม
หมายเลข4ครับเปิดเลยครับผม
ฮะ ครับเปิดมาเจอเป็น
เอาเอียงเปิดหมายเลข4จะเป็นใครดูเลย
เฮ้ย
เอาแหละเอาแหละ
เป็นน้องพาร์ท
น้องพาร์ทนี่เป็นยังไงบ้างดูประวัติของน้องพาร์ทเชิญน้องพาร์ทตรงนี้เลยครับมาเลยครับ
นี่นะฮะ ตอนนี้เลยฮะ
โอ้โห
นะฮะ
เอียงครับดูครับ
หนุ่มลูกครึ่ง
ครับผม
R&B เป็นหนุ่มในฝันของสาวๆนะฮะร้องได้เต้นได้หุ่นดีทำอาหารเก่งโอ้โหยาวจริงๆ
อุ้ยใช่เลย ครับ ครับ
นะฮะ
คือเราชอบทำอาหารเหรอครับ
ครับ
ชอบทำอะไรเป็นพิเศษครับน้องพาร์ทครับ
ก็จริงๆพัดเป็นคนที่ชอบทำขนมเค้กครับ
โอ
อ๋อ
้ ชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กด้วย
ครับ
ชื่นชอบการแบบแนว R&B นี่คือสไตล์เราเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็จริงๆเราพัดเริ่มต้นจากการแบบ ฟังเพลงมาตั้งแต่เด็กอะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนโตขึ้นก็มาค้นพบสไตล์ตัวเองว่าเป็น R&B
ครับแล้วเห็นบอกว่าเคยเล่นนะครับ
ครับ
MV
รักเธอตัวเป็นเกลียวของ New Folder
รักเธอตัวเป็นเกลียวของ New Folder ด้วยตอนนั้นเราไปเล่นเป็นอะไรครับ
ครับ ไปเล่นเป็นพระเอก MV ครับ
อ๋อ
มีภาพด้วยมีภาพด้วยดู
ก็
นี
ครับ
่
ภาพของหนุ่มพานะครับ
ยากไหมฮะการ
ตอนนั้นที่ไปรับบทครั้งแรกนะครับต้องไปเล่นไปแสดงใน MV เนี่ยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
ก็ตอนแรกก็ตกใจครับเพราะว่าตอนไป cast เนี่ยเขาก็บอกว่าพาร์ทเราไปเล่นเป็นพระเอกนะ
โอ้
เออแล้วเขาไม่บอกอะไรอีกเลยเสร็จ
แค่นี้เลย
จนไปถึงกองถ่ายปุ๊บนี่คือแบบอาพาร์ทเราเป็นหุ่นยนต์นะ
กอง ครับครับ
เอ้ยให้เล่นเป็นหุ่นยนต์ด้วย
อ๋อ
หุ่นยนต์นะก็ ก็อึ้งเลยทีเดียวครับ
อึ้งเลยทีเดียว
ครับ
แต่สงสัยแบบเขามองพัดแบบโอเคพัดเป็นผู้ชายนิ่งๆ
โอ
ครับครับ
ก็เลยแบบเออเหมาะสมกับตัวพัดดีฮะ
้ ได้เวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับได้เวลาโชว์หุ่นยนต์แล้ว
ทำไมฮะ โชว์หุ่นยนต์
<laughs> ลองตอนนิดๆหน่อยๆตอนนั้นที่ไปถ่าย MV ทำยังไงบ้าง5 4 3 2 action
อ่ะ
ตืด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 นี่โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยผม เฮ้ยเอียงครับ
เฮ้ยผมบอกเลย
บอกเลย
ไอ้ขยิบตาเนี่ยมาจากเขาเองเลยไม่มีใครสอนเลยแน่
ครับผม บอกเลยครับว่าเป็นหุ่นยนต์ที่มีเสน่ห์มากพี่เอียงครับแฟนๆขอมาเอียงขอทำหุ่นยนต์สิครับคุณจะสู้น้องเขาได้หรือเปล่า
ทำไมฮะ โอ้โห
คุณจะสู้พาร์ทได้หรือเปล่า
ผมละเกียดทีมงานทีมนี้จริงๆ5 4 3 2
เฮ้ยใจเย็นครับ 4 3 2 action นี่โอ้โห เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวครับ เดี๋ยวพี่โดมบอกเลยครับหุ่นยนต์ไม่เหมาะกับเอียงครับเอียงเหมาะเป็นคุณหารช่อง
ฮะ ครับ
8 มากกว่า
โตครับ ต่อที่น้องพาร์ทต่อ
เห มาะเล่นละคร
ครับผมครับผม
นะครับประวัติยังมีอีกเยอะเลยเรา
นะฮะ
search ดูมานะครับเขาบอกว่าชอบแต่งเพลงด้วยชอบแต่งเพลงชอบเขียนเพลงนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ
นี่ ครับ
Guest of Voice Dance นี่คืออะไรครับ
ก็พัดก็เป็นคนที่รักเรื่องการร้องการเต้นมาตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่พัด9ขวบแบบมีศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจครับแล้วก็พัดก็เลยไปเริ่มเรียนเต้นครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่พี่โด่งบอกนะครับความสามารถอีกหนึ่งอย่างของน้องเขานั่นก็คือครับการแต่งเพลง
ถูกต้อง แต่งเพลง
ครับ
ใช่ไหมครับคุณชื่นชอบการแต่งเพลงแต่งเพลงเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็แต่งเริ่มแต่งเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับจริงๆเพิ่ง
เริ่มแต่ง
2 ปีที่แล้ว
เริ่ม
ชื่นชอบมากวันนี้ถ้าเกิดพี่โด่งมีโจทย์ให้เราแต่งเพลง
ชอบครับ
เออเฮ้ยได้ไหมได้ไหม
เนี่ย เราท้าความสามารถเลยวัดกันเลยเราจะมีโจทย์นะครับ
ได้
ฮะ
เป็นเพลงอกหัก
โอ้ อกหัก
ต้องแต่งเพลงอกหักแล้วมาร้องให้คุณผู้ชมเนี่ยเขาฟังกัน
ได้ครับ
ภายในรายการเรานี่นะเดี๋ยวพี่โด่งจะให้เวลานะครับ
ได้ไหม
ได้
เราจะให้เวลาไปคิดก่อนน้องพัดกล้าวัดกับคำท้านี้ด้วย
ครับครับ นี่
ว่ามาจัดไปครับ
นี่ได้
โอเคเดี๋ยวท้ายเบรกนี้ครับเราจะมาฟังเพลงที่แต่งกันสดๆเป็นตรีมอกหักจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามดูก็แล้วกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้พัดเข้าไปพักก่อน
ครับ ฮะ รอฟัง ครับ
นะครับมาลุ้นคนต่อไปพัดพักก่อนครับไปแต่งเพลงก่อน
เชิญครับนี่ตบมือด้วยฮะ คน
แค่คนแรกก็ความสามารถหลากหลายแล้ว
ครับผมแค่หุ่นยนต์กระพริบตานี่ผมก็โหจะละลายแล้วฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวคนต่อมาเลยดีกว่าคนต่อไป
คนต่อมาเอาหมายเลขอะไรดีเอียง
หมายเลขอะไรดีฮะหมายเลขอะไรดี
หมายเลขอะไรหมายเลขอะไรหมายเลขอะไรคนต่อไปเปิดนี่เลยดีกว่า
หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรฮะ
หมายเลข 6ก่อนหมายเลข6
หมายเลข6
หมายเลข6ครับเปิดมาจะเป็นใครดูครับ
ครับ โอ้ยเชิญฮะเชิญเลยโอ้โห
ดูเลยหนุ่มน้อยคนนี้
ฮะ
นะครับดูประวัติของน้องเขาหน่อยมีอะไรยังไงบ้างครับพี่เอียงครับ
ฉายา Little Prince ฮะ
นั่นไง โอ้
Little Prince มันแปลว่าอะไรครับน้องครับ
ครับ
พี่ๆทางกามิกาเซ่ครับตั้งให้มาครับ แล้วตัวจริงเป็นไงครับพี่
ตัว ครับผมครับเคลียร์ว่า
ขอเคลียร์ขอเคลียร์ฮะ
Little Prince ก็คือพี่กามิเป็นคนคิดให้ครับ แล้วก็เห็นด้วยกันเองครับผมแต่ว่าสำหรับพวกเรา
เออ โอ้โห
newcomer แล้วนี่ว่าไงฮะว่าไงฮะ
เออ มีเฮ้ยแต่ลิปเปิลมินนี่เขาเหมือนเป็นเขาเป็นเจ้าชายองค์น้อยคุณชาย
คุณชาย
ครับ
เพราะเหมือนเขาอายุน้อยที่สุดในวงด้วยไง
ใช่ฮะ
อายุน้อยที่สุดใน Kamikaze Newcomer ด้วยประวัติอีกหลายอย่างเป็นคนที่พูดน้อย
อ่า ครับ
ขี้อาย
อ่า
นะครับไอเนี่ยจริงหรือเปล่าพูดน้อยขี้อายจริงหรือเปล่า
อ่า
ถามพี่ๆเขาเลยครับ
ทำไมอ่ะทำไมพี่ๆครับถามใครได้
ฮะ
โอ้ยมาร์คเรียบร้อย
ลุยเลยครับ
ก็ ขอยืนยันคำเดิมครับผม
แอนี่มีถึง8ไม่ผ่านเลยนะฮะ
8ไม่ผ่านครับ
อ่าฮะ
มีประวัติอะไรอีกดูอายุแค่ 13
ครับ
นะเป็นหนุ่มที่มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีครับผมฝีมือการเล่นกีตาร์
ครับ
กลองเก่งไม่แพ้แบบมืออาชีพเขาบอกมางั้น
อ๋อกีตาร์นี่ก็ได้และกลองก็ได้ด้วยฮะ
โอ้โห
เล่นได้หลากหลายนะครับจริงหรือเปล่าต้องมีการโชว์ครับแน่นอนมาในรายการแบบนี้เราต้องมีการโชว์ครับบอกว่ากีตาร์เล่นเก่งขอมาเลยขอกีตาร์มาน้องเอียงครับ
อ๋อ ครับ ครับ มาเลยฮะ
กีตาร์
เบิกตัวกีตาร์เว
มาเลยมาเลยนะครับ
มาแล้วฮะกีตาร์เรามาแล้วครับเดี๋ยวเราให้น้อง
มาร์คมายืนรอตรงนี้เลยเราดูนะครับความสามารถนะครับชื่นชอบครับกับการเล่นกีตาร์นะครับแล้วก็มีความสามารถทางด้านตีกลองก็ได้ใช่ไหมครับ
นี่ฮะ
ตีกลองได้เล่นกีตาร์นี่คือชอบเล่นดนตรีทุกชนิดเลยหรือเปล่า
ถือก่อนครับถือก่อนครับ
จริงๆแล้วมาเล่นเรียนกลองมาก่อนครับ
ถือก่อนครับ
อ๋อเล่นกลองมาก่อน
เพราะว่า ที่บ้านครับญาติเขาเบื่อครับเบื่อกลองครับแล้วเขาก็ทิ้งให้มาครับก็เป็นของเหลือใช้ของเขานั่นแหละครับแล้ว
อ๋อ
มาก็ได้มาลองเล่นกลองดูครับก็สนุกดี
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็
รู้แล้ว
เห็นพี่สาวของผมครับ
ครับ
ก็เล่นกีตาร์ด้วย ผมก็เลยลองมาเล่นดูครับ
วันนี้พี่สาวมาหรือเปล่าครับ
โอ้โห
วันนี้ไม่มาครับ
น่าเสียดายนะครับผมไม่เป็นไร
ทำไมฮะ
วันนี้แม่มา
ครับ ถ้าพี่สาวมาก็ได้ไม่ให้กำลังใจน้องเขาไง
อ๋อ
มาร์คเดี๋ยวเราให้มาร์คนั่งนี่เลย
นั่งนี่เลยป้าบ
ดูนะครับความสามารถของหนุ่มน้อยคนนี้อายุเพียงแค่13 ปีเท่านั้นนะครับแต่ความสามารถทางด้านดนตรีนะครับเดี๋ยวพี่เอียงจะโอ้ยให้คุณหารช่อง 8มาทำอย่างนี้เลยนะครับผม
โอ้โหพี่เรียกผมเต็มยศขนาดนี้ฮะ
โอเควันนี้เดี๋ยวเรา
อ่ะ
เป็นขาตั้งใหม่
จะมาโชว์อะไรเราจะมาโชว์อะไรครับ
วันนี้มาโชว์เพลง ของพี่โฟร์มดครับ
อุ้ยนี่หัวใจพี่โด่งแบบ
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าหายใจเป็นเธอครับ
ลุ้นระทึก
หายใจเป็นเธอครับ
ช่วยร้องด้วยนะครับแฟนๆ
ไงล่ะไงล่ะ
เอาล่ะเอาล่ะขอเสียงปรบมือนะครับดังๆกับน้องมาด้วยว้าย
ฮะ
วู้วู้วู้
เจอเธอไกลๆก็ใจวิว ตัวมันจะปลิวให้ได้ลาย โธ่เอ๋ยอุตส่าห์เก๊กหน้ามาตั้งนาน หายใจเข้าก็หาเธอ หายใจออกก็หาเธอ เป็นอะไรมากไหมใจลอยแบบนี้ หายใจเข้าก็เฮ้อเธอ หายใจออกก็เฮ้อเธอ แต่ก็โอเคนะก็มันเหนื่อยดี
โอ้
ฮะเพราะจริงๆ
ครับผม
เพราะจริงๆนะฮะแต่ว่าถ้าร้องมากขึ้นอีกฮุกนึงเนี่ยมือผมเมื่อยมากครับผม
โอ้โห
นะฮะ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดเขาบอกว่าถ้าเกิดน้องมาร์คของเราเนี่ยนะครับ kamikaze newcomer มาพี่หลงช่วยถือครับดูกีตาร์ตัวเท่ากันเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดน้องมาร์คได้ใส่แว่น
ครับทำไมฮะ ครับ ทำไมฮะ
คุณรู้หรือเปล่าถ้าคุณใส่แว่นคุณก็เป็นเอียงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดน้องมาร์คใส่แว่นเขาจะกลายเป็นคุณชายเลย
ครับ คุณชาย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวลองดูนะครับว่าใส่แล้วเหมือนคุณชายวังไหน
อ่า
ใส่ก่อนใส่ก่อน วังไหนดี
วังไหนดีฮะ วังไหนอะครับ
วังไหนดูครับดู
อ่ะ ปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปั๊บ
โอ้
โอ้ โหเจมส์จีโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ขอท่านี้ด้วยขอท่านี้ด้วย
เฮ้ย
เอ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย นิ่งนิ่งนิ่งเอียงดูครับน้องๆทางบ้านดูนะครับสังเกตดู
ทำได้เหมือนกันไหมเหมือนกัน
นี่ โอมาร์คกับเจมส์จีนี่ไม่ต่างกันเลยนะ
โอ้ ผมถึงบอกไงพี่ว่ามาร์กกับหน้าเหมือนเราสองคน
โอ้ยเอียงกล้าไปเทียบกับเขาด้วยเหรอครับ
ครับผมนะฮะอ่ะ
ขอเสียงให้น้องมาร์คด้วย
น้องมาร์คด้วยนะฮะเชิญครับ
ครับแหมคุณชายวุฒิพัฒน์นะครับ
นี่เลย
หล่อน่ารักใส่แว่นแล้วกลายเป็นเจมส์จิได้ด้วยสุดยอดจริงๆ
ถูกต้องนะฮะนี่เลย
อ่ะหมายเลขต่อไปคนสุดท้ายในเบรกนี้กันหน่อยดีกว่าเราเอาใครดี
ครับ ใครดี
มาลุ้นกันต่อครับน้องเอียงครับจะเป็นใครนะครับที่จะออกมาโชว์ความสามารถในรายการฟินฟินแลนด์ครับเปิดหมายเลข2แล้วกันเปิดมาเป็น
ครับ เป็น
เฮ้ย
เติ
เฮ้ย
ร์ดเอ้ย นี่นะฮะ
ครับ
น้องเติร์ดนะครับผมนี่นะฮะน้องเติร์ดเชิญด้านนี้เลยครับ
ครับน้องเอียงครับน้องเติร์ดเชิญเลยมาแล้วดูประวัติของน้องเติร์ดหน่อยดีกว่า
น้อง เขามีคำนิยามฮะเติร์ดหนุ่ม
ครับ
cute boy หน้าหวานสายตามีเสน่ห์นี่
ถามกันเลยหน้าหวานไหมครับ นั่นไงนั่นไงแฟนคลับการันตีครับหวานและมีเสน่ห์ด้วย
นะ ครับ
ยิ้มให้พี่หลงดูสักครั้งสิครับกับกล้อง
เอ้
โอ้โห
ย นะ
มีกระพริบตาด้วยนี่นี่นี่
มีกระ เอ อ
ประวัติมีอะไรอีกครับ
หน้าหวานๆแบบนี้ต้องบอกว่าแมนเต็มร้อยนะฮะพูดถึงกิจกรรมที่ทำหน่อยชอบทำอะไรบ้างครับ
ครับผม
เราชอบเตะบอลครับ
เตะบอล
โอ้
ใช่
อ๋อเตะฟุตบอล
ชอบ เตะบอลแล้วฟุตบอลโลกปีนี้ใครจะเป็นแชมป์ครับผม
แต่ว่านะครับบราซิลครับ
เอ้ ย
บราซิล
บราซิลด้วยนะครับอย่าลืมติดกล่องบอลโลกของ
นี่นะฮะ
RS ด้วยนะครับได้ดูครบ64แมตช์ไม่แต่น้องชอบเตะบอลไง
ครับผม ถูก
ชอบเตะบอลจะได้ดูลิ
ต้องซื้อกล่องบอลโลกมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ไง
มันต้องอย่างนี้
นี่ไง
นะครับชอบเตะบอลนะครับมีไอดอลเป็นแบบใครครับนักฟุตบอลมีไหม
นะฮะ
โรนัลโดครับจะชอบโรนัลโด
ชอบโรนัลโดด้วยอุ้ยจริงๆได้แต่มีลูกฟุตบอลให้น้องเขาลองเตะดู
นะ โอ้นะฮะเห็นแล้วบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ซ่ามาก
เออ
ขอให้เล่าวีรกรรมแสบๆให้ฟังหน่อย
อ่า
จริงๆแล้วนะครับแต่ก็เป็นคนเรียบร้อยครับ
ตัวเองเนี่ย
ไม่เชื่อถามเพื่อนๆดูได้ครับ
เอาละครับ
ครับวีรกรรมฮะ
ไม่จริงครับไม่จริง
ว่าไงครับเพื่อนๆครับ
เพื่อนครับถ้ารู้จักจริงๆเราไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เลยครับผม
ต้องยกขึ้นมาอีกไหมครับ 1 2 3แอดหมดทั้งหมดทั้ง 8 คนไม่เห็นด้วย
ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเล่าวีรกรรมเด็ดๆหน่อยของน้องเติร์ดครับ
เพิ่งขอเล่าครับ
ได้ครับ
คือว่าพวกเราเนี่ยจะมีเรียนคลาส acting ด้วยกันใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วเวลาใครได้คู่กับเติร์ดเนี่ยจะซวยตลอดครับผม
เออทำไมอ่ะ
เพราะอะไรครับ
จะโดนทำโทษตลอดครับผม
โอ้ย
เพราะว่าเติร์ดเนี่ยจะอยู่นิ่งไม่ได้ครับ
ทำไมฮะ
บางทีก็จะสติแตกอยู่ดีก็ขำขึ้นมาเองครับผมแล้วก็วิ่งรอบห้องอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ เฮ้ยเติร์ดเขาว่าเรามาอย่างนี้ว่าเราเป็นคนสติสั้นจริงหรือเปล่า
สติสั้น
สติสั้นด้วย
สติแตกหรือสมาธิสั้น
สมาธิสั้น จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าแก้ข่าวสิหรือว่า
นั่นไง
หรือว่าเราไม่มีอะไรจะแก้ตัว
ไม่มีอะไรจะแก้ตัว
อ๋อแสดงว่าเวลาใครจับคู่เรานี่โดนลงโทษตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับตัวก็แบบ
เต้นจะขำมาก่อน
ขำมาก่อนนะครับ
คิดอะไรไม่ออกขำไม่
ยังไม่หมดเป็นคนที่ซ่าที่สุดแล้ว
ฮะ
ที่เล่นทะเลนแล้วครับหนุ่มคนนี้ครับแตงครับเชื่อหรือเปล่าครับ
ทำไมฮะ
น้องเขาเป็นคนที่ชอบกินอะไรที่แปลกๆเขียดตะปาดแมงคิกกระนูน
เฮ้ย คิกเดี๋ยว
ครับผม
คิกกันนูนแหมนี่กรุงเทพพี่
อ๋อครับผม
คิกกันนูน
ครับผม
เรามีอาหารที่แปลกกว่านั้น
จิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยคือหนูนี่กินได้หมดเลยเหรอ
จิ้งหรีดแต่ก็กินมาแล้วครับ
โอ้
เฮ้ย
มันลงมาแรงรถด่วนมาหมดแล้ว
ใช่เขาบอกว่าของแปลกๆเนี่ยมักจะอร่อยครับ
วันนี้รายการของเรามีอะไรมาท้ารู้ไหมครับ ผมมีเมนูครับยังครับ มีเมนูของมันแปลกเข้าหัวหน่อยมีเมนูที่แปลกพิสดารมาท้าให้น้องได้กินนี้ไปเอามาเร็วนี่มา
ผมนึกว่า
มายืนนี่เลยยืนนี่เลยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อ่ะเชิญครับ
เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน เปิดพร้อมกันดูนะครับ เมนูจานนี้จะเป็นอะไร
หนึ่งสอง
อ๋อเอียงครับเอียงกินไหม
พี่โด่งถือได้ไหม
นี่ก็คือเมนูกบผัดพริกกระเทียมไทยดำ
อะไร
กบทอดกระเทียมครับผมกบทอดกระเทียมเดี๋ยวเราไปให้คนอื่นก่อนลองกินไหมครับ กบครับกบทอดกระเทียมเฮ้ย
ไม่เอาเหรอ
กล้าๆหน่อยกิน
มาร์คแต่ละคนครับปฏิเสธหมดเลย แต่หนุ่มเติร์ดครับ คุณชอบไหมครับกบทอดกระเทียม
ชอบครับ
ชอบด้วย
กินจริงเหรอ
กิน
เออ
เราต้องหาชิ้น
อุ้ยพี่โด
โอ้โห
เฮ้ยเติร์ดทำไมเติร์ดถึงกินเอาหนังคางคกกินไหมหนังคางคกหนังคางคก
อันนั้นไม่ไหว
หนังไม่ไหวด้วย รสชาติกบเป็นยังไงพี่โด่งอยากรู้
มันเหมือนอะไรฮะ
ให้เคี้ยวก่อนแล้วเราอยากถามรสชาติกบมัน
มันเหมือนไก่เหมือนเป็ดเหมือนหมูเหมือนอะไรฮะ
ลองเอียงลองเอียงเอียงเอียงลองเอียงลองกบสิ
ผมจะบอกให้ว่าอาหารทุกชนิดบนโลกนี้เนี่ย
ป้อนป้อน เดี๋ยว
ผมกินมาหมดแล้วแล้วไม่เคยเป็นอะไรเลย
ครับ
ไก่แค่กบ ไก่แค่กบ
เดี๋ยวให้น้องเติร์ดป้อนเลย เอียงต้องรอ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันเป็นไงเอียงไม่ได้ เอียงไม่ได้เฮ้ยแกล้งไปแกล้งเขาไปแกล้งน้องมาร์คเลย
น้องมาครับ
มาร์คลองชิมดูไหมชิมดูไหม มาร์ค ชิมดูชิมดูชิมดู
ชิ้นนี้ครับ
ชิมดูไหมชิมดู
เข้าปาก
ลองชิมดูกบ มาร์ค
เดี๋ยว
เฮ้ยมาร์ค มาร์คเคี้ยวไม่ได้เนาะเป็นไงบ้างมาร์คเป็นไงบ้าง เหมือนไก่เหมือนหมูไหม เอากระดาษทิชชู่มาด้วย
พี่โด่งครับพี่โด่ง
พี่โด
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
ต้องลองครับต้องลอง
นี่พี่โด่งเนี่ยผมนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะเพราะไม่ได้กินของแปลก
โอเค
ไม่เป็นไรครับ
แล้ว นี่ เฮ้ย เฮ้ยกินได้ด้วยโอ้โห
มากิน
กินโอ้โห
นะฮะ เดี๋ยวผมปิดเบรกให้จะได้ไม่ต้องพูด
ครับ
พาร์ทครับ
พาร์ททำไมครับ
อมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพาร์ทร้องเพลงให้ฟังครับเชิญพาร์ทฮะ
พาร์ทเอาเพลงครับเอาไปก่อน
มาแล้ว
โอเคขอบคุณน้องด้วย
อ๋อขอบคุณน้องเติร์ดด้วยนะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฟังเดี๋ยวผมขอคำลายกบแป๊บนึ
อร่อยไหม
ได้ครับ
ง
อ่ะ
เฮ้ย อยากถามเติร์ดว่ามันอร่อยจริงเหรอ
ตอนนี้
อร่อยครับ
อร่อยด้วยโอเคและที่เราติดค้างไว้น้องพาร์ทครับเรามีเวลาให้คุณแต่งเพลงอกหักตอนนี้แต่งมาได้หรือยัง
ครับ ครับ
นี่ครับแต่งสดจริงๆฮะ
แต่งสดจริงๆอ๋อนี่เพิ่งเขียนเนื้อไปเลย
อ๋อ เอางี้มากลางเวทีของเราเลยดูนะครับเพลงสดๆของเรากับการแต่งเพลงมีเวลาไม่ถึง5นาทีน้องพาร์ทแต่งเพลงเพลงนี้ออกมาครับผม
กลางเวที ครับ ครับ
ครับ
ไปครับ
two one two three four ฉันไม่รู้จะคิดยังไง เพราะตอนนี้ฉันไม่เสียใจโอ้ ทิ้งยังไงอย่างนี้แล้วไง เพราะข้างในมันเย็นชาและมันไม่ยากที่จะพูดตัวเองจะคิดยังไง รู้ไหมว่าฉันไม่สนใจ ทิ้งยังไงอย่างนี้แล้วไง อยากให้รู้ว่าไม่ได้ care และไม่ต้องการให้กลับมา
โอ้ โอ้เยอะครับไม่ธรรมดา
นี่ผมบอกให้
ครับผม
มันไม่ได้มาสั้นๆนะนี่มาเป็นฮุกเลยอ่ะโอ้
มาแบบมาเกือบทำเพลงได้เลยอะครับผมไม่ธรรมดานะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องพลาดอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับนี่
เอาละครับและนี่คือความสามารถนะครับไปก่อนนะครับ 3-4 คนยังเหลืออีกนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะครับกามิกาเซ่
ครับ เหลืออีก
newcomer คนที่เหลือว่ายังมีความสามารถอะไรกันบ้าง
ครับ ถูกต้องฮะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณก่อนเลยนี่ครับรถจักรยานยนต์ Yamaha Fino หัวฉีด fino หัวฉีดสไตล์เราโชว์ให้โลกเห็น
นะฮะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino หัวฉีด fino หัวฉีดสไตล์เรา โชว์ให้โลกเห็น